สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ เรื่องนี้คิดไง อย่างที่เราบอกกันนะครับทุกครั้งเราจะหาหัวข้อที่เราคิดว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาพูดคุยกันมาเชิญชวนคุณมาคิดตามเราแล้วก็เชิญชวนคุณคิดต่างจากเราหรือคิดมากกว่าที่เราสามารถจะคิดได้แล้วก็มาแบ่งปันกันมาเรียนรู้จักกันและกัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรครับเป็นหัวข้อที่ตัวผมเองชอบมากหัวข้อคือตัวตน คำว่าตัวตนบางทีมันอาจจะเป็นคำที่ใหญ่นะอธิบายยังไงล่ะตัวตนคืออะไรบางคนก็บอกอธิบายว่าตัวตนคือสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบแต่จริงๆผมว่าตัวตนมีมีมากกว่านั้นตัวตนมันเกี่ยวข้องถึงอดีตของเราด้วยตัวตนเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบของเราด้วยเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกของเรามันมีหลายๆด้านคำว่าตัวตนเพราะฉะนั้นผมว่าบางครั้งมันก็ไม่ง่ายนะครับที่จะบอกว่าตัวตนของเราคือใครผมเลยขอเสนอคอนเซปต์บางอย่างความคิดบางอย่างคือว่าการรู้จักตัวตนนะจริงๆมันคือการเดินทางของชีวิตที่จะให้เราค้นพบตัวเองแต่ทั้งหมดคืออยู่บนพื้นฐานของคุณค่าของเราเองครับยกตัวอย่างตอนที่เราแต่ละคนตอนอยู่ในเวลาที่อายุไม่ได้เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กเราก็เป็นตัวตนแบบหนึ่งแต่พอเราโตขึ้นมาอีกวัยหนึ่งตัวตนเราก็ดูเหมือนก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วพอเราเป็นผู้ใหญ่มันดูเหมือนก็มีอีกตัวตนที่เปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งแม้กระทั่งในช่วงผู้ใหญ่นะครับผมว่าแต่ละช่วงชีวิตของเรามันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกยกตัวอย่างตัวผมเองถ้าเทียบกับสิบปีที่แล้วหรือยี่สิบปีที่แล้วของผมมันก็เปลี่ยนไปนะมันก็มีหลายอย่างเปลี่ยนไปใช่แต่ก็มีหลายอย่างดูเหมือนก็ไม่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นสำหรับผมคำว่าตัวตนจริงๆมันคือการเดินทางของชีวิตที่จะให้เรามาค้นพบตัวเองมารู้จักตัวเองมาเข้าใจว่าตัวเองคือใครแต่ทั้งหมดนี้สำหรับผมมันอยู่บนพื้นฐานของคุณค่าของเราการมีตัวตนคือการใช้ชีวิตเติบโตมั่นใจและมีเสรีภาพกับคุณค่าของเราและแสดงออกมานั่นคือการมีตัวตนเพราะฉะนั้นตัวตนของเรามันอิงกับคุณค่าของเราอย่างมากนะครับเรามองตัวเองมีค่าอย่างไรและคุณค่าของเรามันอยู่บนพื้นฐานอะไรยกตัวอย่างเราทุกคนชอบพูดถึงให้เราใช้ชีวิตตามความฝันของเราแต่คำว่าความฝันมันคืออะไรบางคนก็พยายามที่จะอธิบายความฝันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามี passion ทำให้คุณรู้สึกมีใจที่อยากจะทุ่มเทกับมันอีกอันนึงเป็นไปได้ไหมความฝันคือการใช้ชีวิตตามตัวตนเราให้มากที่สุดออกมาเป็นไปได้ไหมความฝันจริงๆมันคือการที่เราเอาตัวตนของเราออกมาให้เยอะที่สุดพอเราสามารถเป็นตัวตนของเราเป็นตัวของเราจริงๆให้เยอะที่สุดออกมานั่นแหละคือการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในความฝันเพราะฉะนั้นผมก็เลยเป็นไปได้ไหมที่ผมกำลังจะเสนอคำว่าความฝันคือการใช้ชีวิตตามตัวตนเราให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นความฝันมันเลยไม่ใช่อยู่ภายนอกให้เราไปไขว่คว้าแต่อยู่ภายในให้เราปลดปล่อยออกมามากกว่าการรู้จักตัวตนผมว่ามันสำคัญการค้นพบตัวตนผมว่ามันสำคัญมากเพราะว่าพอเรามีตัวตนมันจะกำหนดภารกิจชีวิตของเราพอเรารู้ว่าเราอะเป็นใครมันก็จะรู้ว่าเราควรจะทำอะไรแล้วก็ตัวตนบอกสิทธิอำนาจของเราด้วยนะครับพอเรารู้ว่าเราเป็นใครเราก็เข้าใจว่าเรามีสิทธิ์อะไรถ้าเราไม่รู้เราเป็นใครบางทีเราก็ให้ตายเลยเราก็ไม่รู้ว่าเราเองมีสิทธิ์อะไรเรายกตัวอย่างถ้าสมมติผมไม่รู้ว่าผมเป็นลูกของใครผมก็ไม่รู้ว่าผมมีสิทธิ์อะไรในบ้านนี้ผมก็ไม่รู้เลยผมมีสิทธิ์อะไรกับคุณพ่อผมกับคุณแม่ผมหรือผมมีสิทธิ์อะไรกับในครอบครัวนี้เลยและตัวตนคือตัวกำหนดนิมิตหมายของเราด้วยนะครับพอเรารู้ว่าเราเป็นใครผมว่ามันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นที่ว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราจะมีนิมิตหมายแล้วเราจะมีเป้าหมายอะไรอนาคตเราอยากจะไปยังไงไปทางไหนไปยังไงอันนี้สำคัญมากแต่ทั้งหมดนี้อย่างที่บอกตัวตนใช่มันเป็นคำที่มันมีหลากหลายมิติหลากหลายแง่มุมหลากหลายอะไรแต่ทั้งหมดนี้คำว่าตัวตนมันมาจากคุณค่าของเราเองเรามองเราเองมีคุณค่าอย่างไรเรามองตัวเราเองมีคุณค่าแค่ไหนและเรามองว่าคุณค่าของเราอะมันอยู่บนพื้นฐานอะไรกันในเวลานี้ผมขอเสนอคุณค่าของเรามันมาจากการถูกรักแบบไม่มีเงื่อนไขครับ พอเรารู้ว่าเรามีค่าเรามีคุณค่ายังไงมันจะช่วยให้เราเดินอย่างที่เราพูดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับการค้นพบตัวตนมันคือการใช้ชีวิตที่จะค้นพบที่จะเจอตัวตนที่จะพัฒนาตัวตนที่จะรู้จักตัวตนแต่ทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของคุณค่าของเราพอเรามีคุณค่าเรารู้ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหนการใช้ชีวิตของเราที่จะเอาตัวตนของเรามาที่เราจะค้นพบตัวตนแต่ในช่วงชีวิตของเรานั้นมันก็จะช่วยให้เราใช้ชีวิตแบบราบรื่นขึ้นเพราะในการใช้ชีวิตของเราที่เราจะค้นพบตัวตนหรือว่าพัฒนาตัวตนตรงนี้บางทีมันมีขึ้นมีลงครับบางทีมันมีการหกล้มบ้างมีการอะไรต่างๆบ้างแต่พอเรารู้ว่าเรามีค่าและคุณค่าเราอยู่บนอะไรนั้นมันช่วยเราลุกขึ้นได้ช่วยเราดึงตัวเราเองขึ้นมาแล้วก็เดินต่อแล้วก็ที่จะเจอตัวตนของเรามากขึ้นที่จะพัฒนาตัวตนของเราได้มากขึ้นด้วยตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณค่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในขณะที่เราใช้ชีวิตของเราเดินตามตัวตนหรือว่าค้นพบตัวตนตรงนี้แต่เรารู้ว่าเราเองมีค่ามันจะช่วยให้เราเดินเพราะคุณค่าของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเป็นเจ้าของคุณค่าของเรามันมาจากการถูกรักอย่างที่ผมเสนอมาจากการถูกรักแบบไม่มีเงื่อนไขตรงนี้ผมว่ามันสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณค่าของเรามันมาจากบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นลงได้คุณค่าของเราก็มันจะขึ้นลงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยเลยมันก็จะอิงกับสิ่งที่เราบอกว่าเป็นที่ให้คุณค่าเราพอมันอิงแล้วมันไม่มั่นคงตรงนี้นะครับการใช้ชีวิตของเรามันก็จะไม่มั่นคงตามไปด้วยพอมันไม่มั่นคงตรงนี้มันก็เดินยากขึ้นอีกมันก็จะพบตัวเองยากขึ้นมันก็จะพัฒนาตัวเองยากขึ้นอีกด้วยการที่ถูกรักผมว่ามันเป็นสิ่งที่ให้พลังอย่างมากโดยเฉพาะการถูกรักแบบไม่มีเงื่อนไข นั่นเป็นพื้นฐานของคุณค่าของเราอย่างมากเหมือนกับเด็กคนหนึ่งพอเขาเกิดมาคุณเขาไม่มีอะไรเลยที่จะแลกกับคุณพ่อคุณแม่เขาหรือว่าคนที่ดูแลเขารอบๆเขามีแต่ตัวเขาเองจริงๆคุณค่าของเขาละมันก็มาจากการที่คนรอบข้างเขาคนที่ดูแลเขาให้คุณค่าเขาด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขคำว่าไม่มีเงื่อนไขเพราะว่าอะไรครับเขาไม่สามารถแลกกับคนเหล่านั้นได้เขาไม่สามารถทำอะไรที่จะแลกกับคนเหล่านั้นได้เลยคุณคุณลองจินตนาการถ้าเด็กคนหนึ่งเขาโตมาด้วยความรักแบบไม่มีเงื่อนไขซึ่งถ้าคุณฟังแล้วคุณอาจจะว่าอ้าวก็ดูเหมือนทุกคนก็โตมาอย่างนั้นอาจจะใช่แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ในระดับหนึ่งเพราะว่าพอเด็กโตขึ้นมาพอรับรู้อะไรหน่อยเราจะเรียนรู้ว่าจริงๆในโลกของเรามันมีความรักที่ผสมผสานทั้งแบบมีเงื่อนไขและไม่มีเงื่อนไขแต่ถ้าเราโตมากับความรักที่มีเงื่อนไขคุณค่าเราก็จะอิงกับเงื่อนไขเหล่านั้นคุณค่าเรามันก็จะอย่างที่บอกมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงไม่มั่นคงยกตัวอย่างในพระคัมภีร์นะครับที่ตอนแรกๆมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาตามอย่างพระเจ้าคำว่าตามอย่างพระเจ้าหมายความว่าจริงๆมนุษย์มีหลายอย่างคือเรียกว่าทุกอย่างของมนุษย์ณเวลานั้นนะครับที่เขามีที่เขาเป็นมาจากพระเจ้าหมดเลยแล้วพอพระเจ้าสร้างมนุษย์เสร็จสร้างทุกอย่างเสร็จแล้วพระเจ้าก็หยุดพักแล้วก็มาดูทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างเสร็จแล้วพระเจ้าบอกว่า ดี นั่นหมายความว่าอะไรหลังจากที่มนุษย์ถูกสร้างมาจุดเริ่มต้นของมนุษย์ดีอยู่แล้วและเราดีพออยู่แล้วเราดีพอเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าไม่ใช่ด้วยตัวเราเองแต่หลังจากนั้นอย่างที่บางคนก็อาจจะคุ้นเคยกับเรื่องราวนี้ก็คือว่ามนุษย์เจอมารมารก็หลอกมนุษย์ว่าไปกินผลไม้นั้นสิแล้วเจ้าจะเหมือนพระเจ้าการที่มนุษย์เชื่อคำพูดของมารเชื่อคำเชิญชวนของมารเชื่อคำหลอกลวงของมารนั้นมนุษย์กำลังบอกว่าเออว่ะฉันเองไม่ดีพอฉันยังไม่เหมือนพระเจ้าฉันต้องไปทำบางอย่างฉันต้องไปเป็นเจ้าของบางอย่างแล้วฉันค่อยดีพอเพราะฉะนั้นการเชื่อมารตรงนี้มนุษย์กำลังบอกว่าคุณค่าของเขามันขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาและการเป็นเจ้าของที่เขาจะเป็นเจ้าของอะไรมันขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแล้วการเชื่อมารมันเลยทำให้เขาเนี่ยกำลังเอาตัวเขาเองออกจากแหล่งแห่งคุณค่าของเขาที่แท้จริงก็คือพระเจ้าเขาเปลี่ยนจากพระเจ้ามามองเป็นตัวเองมนุษย์ก็เลยอยู่ในวงจรอุบาทนั้นมาตั้งนานเลยก็คือว่าคุณค่าของฉันมันขึ้นอยู่กับการกระทำและขึ้นอยู่กับความเป็นเจ้าของของฉันตั้งแต่นั้นมามนุษย์ก็เลยพาตัวเองออกจากความรักที่ไม่มีเงื่อนไขมนุษย์เริ่มดิ้นรนไขว่คว้าหาคุณค่าและตัวตนให้กับตัวเองไขว่คว้าพยายามทำพยายามเป็นเจ้าของนี้พยายามเป็นเจ้าของนู้นเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่าเพื่อให้ตัวเองพอมีคุณค่าแล้วมันก็มีพลังมันก็มีอะไรต่างๆที่เราเคยคุยไว้เมื่อกี้นี้แต่มันกลายเป็นว่ามนุษย์ต้องไปไขว่คว้ามาเองแล้วคุณรู้ไหมพอสิ่งที่เราต้องไขว่คว้าเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่านั้นสุดท้ายมันไม่ยั่งยืนคุณสุดท้ายเราต้องกลับไปแหล่งแห่งความรักที่ให้คุณค่าเราที่แท้จริงนั่นก็คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข นี่เป็นเหตุผลที่ผมว่าคำตอบของเราที่เราจะเดินอยู่ในการใช้ชีวิตที่จะค้นพบตัวเองตัวตนของเราหรือพัฒนาตัวตนของเราอยู่บนพื้นฐานของคุณค่าของเรานั้นเราจำเป็นต้องต้องกลับไปความรักแบบไม่เงื่อนไขแล้วเราให้เราถูกรักตรงนั้นเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานเราที่เราใช้ชีวิตที่จะเอาตัวตนของเราออกมาในเวลาต่างๆของชีวิตของเราแล้วนั่นแหละผมว่าคือข่าวดีคือพระเยซูเลยมาไงเขาเปรียบเหมือนกับพระเยซูเป็นอาดัมคนสุดท้ายเป็นตัวแทนของมนุษย์อีกคนหนึ่งนอกจากอาดัมคนแรกพระเยซูมาคุณสังเกตไหมพระเยซูมาถึงจุดหนึ่งนะครับพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพาพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อให้มารทดลองพระเยซูทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องพาพระเยซูเข้าไปก็เพราะว่าพระเยซูเปรียบเหมือนกับเป็นอาดัมคนสุดท้ายไงเขาเลยต้องผ่านสิ่งที่อาดัมคนแรกผ่านเหมือนกันให้อาดัมคนแรกก็โดนมารล่อลวงอาดัมคนนี้ก็ต้องโดนเหมือนกันแล้วคุณสังเกตไหมอยู่ที่ทุรกันดารมารก็ล่อลวงพระเยซูอยู่บนเรื่องเดียวกันเลยก็คือเรื่องตัวตนคุณเป็นใครมารก็บอกว่าถ้าคุณเป็นบุตรพระเจ้าทำอย่างนี้สิทำอย่างงู้นสิข่าวดีคืออาดัมคนนี้นะครับไม่ได้ถูกล่อลวงเขามีชัยชนะเหนือการล่อลวงเขาเลยเป็นอาดัมที่สมบูรณ์กว่าอาดัมคนแรกเพราะฉะนั้นชีวิตของพระเยซูก็ได้สาธิตถึงความตั้งใจที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ของอาดัมคนแรกพระเยซูมาเพื่อจะช่วยให้เราเปลี่ยนหลุดจากผลลัพธ์ของอาดัมคนแรกครับคุณเราไม่ต้องมาอายตัวเองเราสามารถกลับไปมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งโดยพระเยซูและบนกางเขนเราเห็นได้ชัดเลยว่าพระเยซูสำแดงให้เราเห็นถึงว่าเรามีค่าถึงขั้นที่พระเยซูยอมเอาชีวิตแลกกับชีวิตของเราการตายบนกางเขนนั้นมันเพียงพอที่มนุษย์เองไม่สามารถมีข้ออ้างว่าเราไม่ดีพอเพราะบนกางเขนนั้นพระเยซูที่เป็นอาดัมคนสุดท้ายพระเยซูนั้นถูกกระทำด้วยความชั่วร้ายของมนุษย์ทั้งหลายมาอยู่บนพระองค์แต่พระองค์เลือกที่จะให้อภัยตรงนี้ล่ะซึ่งสะท้อนถึงคุณค่าของเราในใจของอาดัมคนนี้การให้อภัยนี้มันก็เพียงพอจริงๆเพราะอาดัมคนนี้บริสุทธิ์เพียงพอจากบนกางเขนเจ้าเห็นถึงนะครับว่าเราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีแค่ไหนบนกางเขนการให้อภัยนั้นก็เพียงพอที่จะบอกว่าเราสามารถดีพอได้เพราะความรักของพระองค์ที่สำแดงบนกางเขนตรงนั้นบอกกับเราแล้วขนาดที่พระองค์ที่อยู่บนกางเขนนั้นโดนความชั่วของมนุษย์ทั้งหลายลงกับพระองค์พระองค์ยังเลือกที่ให้อภัยเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเราสามารถดีพอเพราะพระเยซูตรงนี้แน่นอนเลยและบนกางเขนนั้นได้พาตัวตนเก่าเราจากผลลัพธ์ของอาดัมแรกให้ไปตายด้วยกันตรงนั้นเลยแล้วบนกางเขนจะเห็นถึงว่าพระเจ้านั้นช่วยเราหลุดพ้นจากผลลัพธ์ของอาดัมคนแรกอีกอันหนึ่งก็คือบนกางเขนจะเห็นถึงว่าพระเจ้าที่มนุษย์กลัวและยำเกรงหรือกลัวอย่างมากตั้งแต่ผลลัพธ์ของอาดัมคนแรกนะครับที่มนุษย์กลัวพระเจ้าอย่างมากแต่บนกางเขนพระเยซูกำลังให้เราเห็นถึงว่าพระเจ้าที่แท้จริงมันไม่ใช่น่ากลัวอย่างนั้นพระเจ้าที่แท้จริงเป็นพระเจ้าที่เต็มด้วยความรักแม้ว่าคุณจะแย่แค่ไหนแม้คุณจะสกปรกแค่ไหนไม่ใช่คุณคุณมีความชั่วความบาปแค่ไหนพระเจ้าองค์นี้บอกว่าเราให้อภัยเพราะฉะนั้นพระเจ้าบนกางเขนนั้นให้เราเห็นถึงพระเจ้าอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่พระเจ้าอย่างที่อาดัมเขาล้มลงแล้วเขามองพระเจ้าแบบนั้นไม่ใช่เลย การที่เรามีพระเยซูเป็นคำตอบตรงนี้ อย่างที่บอกเราสามารถกลับมาดีพอได้ และดีพอมากกว่าครั้งแรกของอาดัม เราสามารถกลายเป็นคนที่ดีพอได้ เพราะบนกางเขนเพราะพระเยซูนั้นได้สำแดงความรักอันนี้อย่างชัดเจนว่าทุกอย่างที่ไม่ดีของเรา ตัวตนไม่ดีของเรานั้นจบแล้ว แต่บนกางเขนพระเยซูบอกว่าเรารับไปหมด และเราให้อภัยทั้งหมดเลย เราจึงมีตัวตนใหม่ในพระเยซูคริสต์ได้ และเราสามารถกลับมาแหล่งแห่งคุณค่าของเราที่แท้จริงได้ ก็คือกลับมาที่พระเจ้าของเราที่สร้างเรา พระเจ้าที่รักเราจริงๆได้ เราไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าหาคุณค่าของเราเองอีกต่อไปแล้ว เราไม่ต้องไปดิ้นรนพึ่งการกระทำของเรา หรือว่าพึ่งความเป็นเจ้าของเราอีกต่อไปแล้ว เราสามารถกลับมาที่แหล่งแห่งคุณค่าและความรักที่ไม่มีเงื่อนไขโดยพระเยซู เราสามารถดีพอได้ เพราะพระเยซูไม่ใช่ด้วยการกระทำของเราและนี่ข่าวดีครับ เราทุกคนต้องการเป็นตัวตนของเรา เราทุกคนอยากจะเดินในความฝันของเรา แต่ทั้งหมดมันเริ่มต้นจากว่าคุณต้องรู้ว่าคุณเองมีค่า คุณเองดีพอ และทั้งหมดนี้มันอยู่บนความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และผมบอกได้เลยว่า คุณอยู่จุดนั้นได้ และคุณจะมีพลัง และคุณจะมีอนาคตที่ดี และคุณสามารถที่จะเป็นคนที่ดีพอและถูกรักได้ ขอบคุณครับ นี่ล่ะสิ่งที่ผมคิด ตัวตนเป็นหัวข้อที่สำคัญ เป็นเรื่องที่สำคัญ เราเป็นใครสำคัญมาก แต่ยิ่งสำคัญกว่านั้นคือ เราต้องรู้ว่าเรามีคุณค่าแค่ไหน และคุณค่าของเราอยู่บนอะไร ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณ อย่าลืมเอาไปแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อนของคุณ หรือว่าใครก็ตาม เพราะว่าทุกคนต้องการคุณค่าของตัวเองให้ชัดเจน และทุกคนต้องอยู่ในการเดินทางของการค้นพบตัวเองและพัฒนาตัวเอง อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใน YouTube และเพจของเรา สำหรับวันนี้เรื่องนี้ผมคิดอย่างนี้ แต่สำคัญที่สุด คุณล่ะ คิดยังไง สวัสดีครับ